เพิ่นเก็บเอา เก็บเอาอยู่พุ่น ไป มันต้องกลับมาเบิ่งหม่องเก่าเฮาอีกบ่ อย่ามันบ่หมด ถือสองกะต่านี่พี่น้อง โอ้ย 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 พี่ โอ้ย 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 ตาย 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 คือหลายแท้ แม่ง เบิดนี่ ไปหมดเลย อ้อมกอไผ่ โอ้ โอ้ อู้คำหน่อยแล้วพี่น้อง อู้ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย พี่ป๋า พี่ปะมึง มึง อ้อมกอไผ่ โอ้ มึงดอกมันว่ะพี่
ดูดอกงามกว่าปีนู่นอีก
ดอกงามแฮง มึง มึง มึงอ้อมไปทางพุ่น มึง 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 อ้อมกอไผ่พี่น้อง ข่อยเลียนอ้อมกอไผ่ก่อน โอ้ย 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 พี่ โอ้ย ดอกงามแฮงแท้ ดอกงามแฮงแท้ เออ คักบ่คัก จังได๋มาดอกงามแฮงแท้ เอา พี่เบิ่งดอกนี่ ป๊าด ปานเห็ดปวกตาดได้ป่าหญ้าอันโคกเลยนี่ แฮง อู้
ดอกงาม
ดอกงามแฮง
แต่ปีนั้นเฮาเก็บดอกน้อยๆ เนาะ
ไปเลียนอ้อมกอไผ่มึงก่อน ลูกคนเนี้ยมาเห็นอยู่ทางพี่อยู่แม่มึง มึง มึง อู้ยพี่ อู้ย อันนี้มันคืองามแฮงแท้
เบื้องล่างนี่บัวมันอยู่
ฮะ โอ้ย โอ้ย อันนี้แฮงคักกว่าหม่องก่อนอีกบัดนี้ ว่าพุ่นคักแล้ว อยู่นี่คักกว่าอีก ดูมองคักคักแต่พี่น้องมึงเอาโลด โอ้โห บ่มีคำสิเว้าเลย ตาย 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 เอากะต่ามาอีกโลดนี่ โทรบอกคนอยู่บ้านเอากะต่ามา คัก เปิด ตรงนี้ก็ปืดแล้วปืดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มันคักอีหลีนะ มันบ่มีคำสิเว้า มันหลายแฮง อุ้ย โอ้ย ตาย ตาย วิ่ง พี่เอ้ย เป็นหยุ่ม เป็นหยุ่ม มีแต่หยุ่มงามๆ เลยพี่ มันบ่ทันนี่บานเลย งามเลย ตัวนี้งามคักเลย งามบ่คัก กำลังพอดีเลย พี่ เอ้ย เฮ็ดจังได๋เอา เอ้ย พู้น EP 2 เด้อนี่ค่ะพี่น้อง อันนี้ EP 2 เด้อ มันคนละหม่องอะนะ เอ้ย งามแฮง มีคำสิเว้าสิว่า มันคักอีหลี พี่ ข้อยสิถ่าย เดี๋ยวข่อยจั่งสิเก็บเด้อพี่น้อง ให้ข่อยถ่ายให้หมู่เจ้าเบิ่งก่อน มันคักบ่คัก โอ้ย โอ้ย ตาย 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 โอ้ย โอ้ ดังก็บ่ได้ เขาสิขี่รถมาได้ยิน เสียงรถนำทางก็หลาย โอ้ย นี่แม่ โอ้ย ตัวนี้แม่พี่ เข็มเลย เป็นเข็มอยู่ เอ้ย เป็นเข็มอยู่ อุ้ย ดอกงามเด้ตัวนั้น
โอ้ นี่มันก็ไข่นี่เลยแล้วนี่เพื่อน
โอ้ โอ้
โอ้ย ถึงที่มันแสดงว่าตรงนี้มันเกิดก่อนเลยนะ
งามแฮง
โอ้ เลยหมดเลยเธอเนี่ย
มันเป็นหยังกะพี่
มันเลย
แก่เนี่ย
มันโรย มันออกก่อนหมู่
แล้วก็เอาที่มันบ่แก่ให้กิน
ดอกงาม
เอาที่มันบ่แก่ไปกิน แก่ก็ปล่อยมันไป เคลียร์มัน
เธอบอกว่าเรียกว่ามันสิออกล้านเปอร์เซ็นต์เห็ดนี่ เฮ้ย จังไหนก็ออกแม่นอีหลีเลย มันคักอีหลีเด้นี่แม่ ไปหมดเลยพี่น้อง โอ้ย จังไหนมาออกคักออกแน่เด้อ โอ้ย โอ้ย หลายแฮงพี่ พุ้น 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 นี่ โอ้ย ดอกใหญ่แฮง คุกเข่าเก็บเอาล่ะพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดจนปวดแอว ต้องลุกขึ้นเหยียดแอวก่อนเด้ งามแฮง งามแฮง ถ่ายภาพก่อน บ่ทันได้ถ่ายภาพ พี่ โอ้ย ภาพงามๆ ก่อน งามแฮง เก็บภาพไว้ก่อน ปีหน้าสิมาใหม่ <laughs> ปีนี้มันคือสิออกรอบสุดท้ายแล้ว
เพื่อที่เอาใบไม้ออกนะคะ ที่หาเงินมันออกก่อน หาดูก่อน
ไปเก็บ
ตัวนี้มันดอกน้อยกว่าเมื่อคืนใช่ไหม คือมองเมื่อกี้มันดอกไง
เคยเห็นบ่พี่น้องขนาดนี้นี่ มึงกูน่ะปื๊ดมึง ขาขาวล้างสางไปเลยเลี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 ย อุ้ยมื้อนั้นมื้อคืนนะว่าเฮาสิมาไต่คือสิขาวผาบๆอยู่เนาะ
แม่นบ่
ทำไมเฮามาไต่มื้อคืนนี่แม่ เว้ากันอยู่เด้ว่าสิมาไต่ คักคักอลังการ
สาเป็นหน่อยหนึ่งเนาะ
คักอีหลี
เมื่อคืนมีแต่ดอกสูงๆเลยเนาะ
ยุงนี่เขาก็เลยได้เหยียบเอา พี่มัวจะไปหายุงข้างหน้า พี่น้อง คักอีหลี คักอีหลี อ้าว เสียงเขาอยู่ไหนล่ะ ข่อยซื้อวัด ข่อยซื้อวัดเฮ็ดข่อยเก็บบ่ถืกพี่น้อง ข่อยเก็บบ่ถืก มันหลายแฮงอะนะ นี่มันไปทั้งหมดทั้งผีหมดติน มึงก็คัด เอาออกให้มึงก่อน เอายังพี่ เสียมก็เด็ดอะพี่ ไว้นั่นแหละ ไว้นั่นแหละ อู้ อันนี้กำลังเกิดเรียๆๆๆ นี่แม่ น้ำดำนี่แม่ เดี๋ยวค่อยสิเหยียบเอาเดี๋ยวนี้ เก็บแล้วพี่น้อง เก็บแล้ว
ดินมันดี
บ่เอาดีดอกนี่ เอาบ่ โอ้ เสียดายมัน
เน่า
ใส่ลงกัน ฝังไว้คืน นี่ เดี๋ยวนี้มาขายาวขางามแท้เนาะ EP 2 เด้อค่ะพี่น้อง EP 2 หลายแฮง เอาไปบ่หมด จ้างมัน เอาไว้มันเป็นเสีย เพราะมันบานแล้วเนาะ เออ โอ้ย อันนี้งามเนาะ ดอกมันคนละสีกับทางนั้นว่ะ ตัวนี้มันออกสีแหล่ สีดำ งามงาม ขายาวบ่ตัวนี้ ขายาวเนาะ แต่ว่านี่มันลงดินบ่ยาว แต่ว่ามันขึ้นมามีแต่ขาใหญ่ๆ เนาะ หมายถึงว่ามันขาใหญ่อะเนาะ จังนี้มาดอกงามแท้พี่
แข็งอ่อนตอนเนาะ
เออ
ค่ะ
โอ้ นี่ขายาว
ดินยังซุ่มอยู่เลย ดึงมาฮอด ได้ฮอดฮากนี่
เพิ่นเอาฮากมันใส่ไว้คืนเด้อพี่น้อง ให้มันได้เกิดอีกปีหน้า อันนี้เพิ่นปลูกป่าเด้นี่พี่น้อง เพิ่นปลูกป่า เพิ่นปลูกป่าแล้วเพิ่นก็ได้กินเห็ดอีหลี เห็ดปลวกมีแต่งามๆ
เพิ่นเหยียบพี่น้อง
แม่น มีฟ้าว ฟ้าวนำหมู่พุ้นก็เลยบ่เห็นหมู่พี้ ก็เลยเหยียบเงาะพี่ดอกงามๆ โอ้ย มาฮอดมันก็ลางสางโพดเนาะ
ไม่ใช่ละเอียดเนี่ย ไม่เหยียบ
เพราะว่าเขาเก็บไปวางไว้
โอ้โห
นี่
ถึงไข่ท้องลง
ลองจบๆ
โอ้ย
เสียงงัดเอาเห็ดเลย โอ้ย
โอ้ย
งามแท้
งามแฮง แต่ละคน แต่ละยุม สิได้มางามแฮง สิบ่แม่นเต็มสามกะต่าเลยติ เนาะ
ยัง
ติ
ไปอีกอยู่
ต้องเดินอ้อมดูรอบสวนนี่เด้
ย่างอ้อมหมดแล้วติพี่
ย่างหมดแล้ว
นั่น ต้องไปย่างอ้อมอีกเด้ ไม่ได้บอกให้เขาเอากระต่ามาให้พุ้นติ
เดี๋ยวให้มันได้ก่อน
อันนี้ก็เต็ม มีสามกระต่าอยู่เด้นี่ เต็ม อีกนี่ต้องเอามา
ต้องย่างมืออีกก่อน
โอ้ ดอก
โอ้ ดอกนี้งามแฮง ได้ใหญ่แฮงแท้เนาะ มึง ดอกนี้
มีเสีย
เออ
ดีคักแท้วะ
ดำๆ นี่แม่นหมด
เอาขามันไว้เถอะพี่ มีขามันไว้ขึ้น ไปปลายมันน่ะเนาะ มันได้เกิดอีก
เชื่อปีหน้า โอ้ เมื่อไรตี โอ้ พี่ดี
พี่ดี พุ่นเดียวเตรียมมาหาเขาพี่ก็เตรียมอยู่
เพิ่นเด้นั่น
ตอนนี้เมิด เออ
เมื่อยแล้วเด้นี่
เมื่อยแล้ว เก็บเห็ดจนเมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ขาด โอ้ย
เนาะ อย่ามาพี่ อย่ามา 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 อื้อหือ ตัวนี้จะนี่มางามเด้พี่เนาะ ผู้ดีเลย ปานนางสาวไทยวะ ขากะยาวลงสูง ได้วาดได้ทรงงามแฮง
เอามาทันดิ นี่
อ่ะ นี่ สวยๆ เลย
โอ้ย
ผู้ใหญ่นั่นหัวถือทวนใช่ไหม หัวทวนลงมาแล้ว
<laughs> มาสักกระเทียม กลุ่มลงเก็บเห็ดละ
โอ้ อันนี้มีแต่ดอกจุ่มๆ เลย
จุ่มเลยกระต่านี่ EP 2 มีแต่ดอกจุ่มๆ เลยพี่น้อง อ้อมกอไผ่เนาะ
บ่ปานี่ปลาใสแล้ว เมื่อย
ปลานี่ปลาใสเฮ็ดแล้ว เก็บเมื่อยแล้ว สองกระต่า สามกระต่าด้วยบัดนี้
อันนี้ก็งามเด้อ
ไหน อุ้ย งามแฮง เนาะพี่ งามแฮงแท้ว่ะ
เบิ่ง
กระต่านี่ ตานี่ก็งาม อุ้ย ดอกเห็ดแหม แต่งามๆ เลย พอดีเลยเดี๋ยวนี้ เก็บใส่กะต่าอยู่ บ่ทันได้หมด คักพี่น้อง เออ เก็บตกแล้วพี่น้อง ว่าแม่นหมดแล้ว ยังมีอีกอยู่ ได้สามกะต่าแล้ว นี่ สามตา ยังบ่หมด
เก็บ เอา เก็บตก เก็บตก เอา จะหมดแล้ว
บางทีหวานบ่ มีหลายอยู่ต้นพี่
โอ้ย ตกสุดท้าย
แม่เด้อ เดินไปถึงอันที่ต้อง แต่ว่านั่นอีกเด้อ
ทางสระที่เคยเกิดเด้
ทางพุ่นเฮาเคยเอามันเกิดบ่วะ
ถ้าท่านได้เบิ่งอยู่
ทางถ้ามันออกสระเนาะพี่
บ่มี
ไปเบิ่งบ่
ไปเบิ่งบ่มี นี่แต่นี่ไง ใต้ต้นม่วง เบิ่งนี่
ใต้ต้นม่วง
เก็บตกนี่ เก็บยางขามเนาะ กินไปเยอะ
หลายจังวะ น้ำกระตาล่ะ ปลูกป่าปลูกต้นกันนะพี่น้อง เมื่อกี้เพิ่นเป็นป่ายาง เพิ่นเอาป่ากฐินณรงค์ ต้นยางนา ต้นสัก ต้นหยังมาปลูกเลยพี่น้อง มันเป็นเห็ดให้อย่างดีเลย มันก็สิหลายขึ้นซุปีได้เห็ดนี่เนาะ สิกินซุปีซุปี เออ
เห็ดไข่อีกแล้ว เห็ดแดงก็ขึ้นเดียว
เดี๋ยวเห็ดไข่แล้วออก ข้อยสิมาถ่ายลงอีกเด้นี่
เก็บตกเลย
สามกะต่า สรุปได้สามกะต่าเด้อพี่น้อง
เออ นี่เลยนะ
ทันได้หมด ทันได้หมด ได้เห็ดกระด้างพร้อมตานี่ สามกะต่าเลยแล้ว สรุปแล้วนะ
น้องเราเฮ็ดหยัง น้องเราก็บ่กินน่ะนะ
หืม
มดแดง
มีอีกติพี่ทางนั้น
มันอาจจะเป็นสายอันนี้แหละจ้ะ
เป็นสายไปเนาะ โอ้โห เดี๋ยวสิลืมเสียมข่อย โอ้ หามือต้องปุ่นก่อน
เดี๋ยวนี่จะอันนี้เลย ขอบคุณมาก
เก็บตกพี่น้อง ว่าแม่นมันหมดแล้ว มึงเต็มตาแล้วนี่ นี่คือดอกบานเลยตัวนี้เต็มตาแล้วพี่น้อง พี่ เก็บ อุ้ย เปิดออกยังได้หลายจ้ะพี่ เก็บตกคนว่ะ นี่ไปเรื่อยเลยพี่น้องเด้อ
ตกรถน้ำ
ตกไฮ่นาได้พี่
เก็บตก
เก็บ เก็บ เก็บตก เก็บตก โอ้ย ว่าหลายแท้
โอ้ย วางตะกร้าทับเพชร
เนาะ
วางบ่มีว่าติ
เออ โอเค
มองข้ามป่าข้ามเขา
โอ้ย
เปลี่ยนไปหมดเลย เออ ดอกงามพร้อม ดอกใหญ่ ดอกไม่ อุ้ย มันเนียนไปหมดเลยตัวนี้พี่ กำลังสูงกับเมีย คุณน่ะ คุณน่ะ โอ้ เก็บตกจนเต็มตาเลยพี่น้องเอ้ย เก็บตกพุ่น เอ้ย มีแต่ดอกบานเลย หลายหลาย มึง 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 ดอกใหญ่ๆ เลย นี่แต่ดอกใหญ่ๆ งามๆ เลย
นี่คืนหอดทั้งคืน แค่เอารถเพิ่นน่ะเนาะ
รถขนาดนี้ นี่น้ำ โอ้ อาสบาย กับบ่ได้ขี่เร็ว ก็ขี่ว่าเพิ่น
แต่ว่าเราอาจจะไปรับเพิ่นอยู่บ้านไกลนั่น บ่เป็นหยังดอกหรอกอะ กระเป๋าแปดใบ
ตานี่แม่ งามแฮง ดอกแข็งกว่าดอกกระเดง แต่ดอก
เราคุยกับเพิ่นเบื้องต้นเลย
สรุปสามกะตาพี่น้อง แต่งามๆ ตานี่เต็ม